Every day I'm shuffling.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Poorich Channel นะครับ เราก็จะมาเล่น Hunger Game ในเซิร์ฟฟูบิงกัน
ใช่ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเล่น food supplier ดีกว่า เหมือนเดิม
supply
เน็ตไปแล้วอ่ะ
โอ้ยกลัวแพ้ว่ะ จอแต่ช้ากันตามเขาให้ทัน
เลือกอาชีพไม่ได้ ไม่ทำไมเขายังคุยกับคุณลิได้เหรอ
โอ้ไม่ให้เปิดกล่องทำไมเนี่ย ไปแล้วเว้ย ไม่สน
เขาหลุดนะ
ไม่รู้เลย ของดี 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 หนีแปบหนีแปบ เออนั่น เอ้ยฆ่ากันรัวๆครับจังหวะนี้ไปแล้ว บ๊ายบายฮิฮิว
เดี๋ยวเข้ามาดูเนี่ยเดี๋ยวดูให้
เฮ้ยแหลก มีคนว่ะ มีคนว่ะ
เหลือ4 คนแล้วอ่ะโห
น่าเหลือสี่คนเลยจังวะ
เร็วจัง
เอ้ยเขาฆ่าคนนี้ดีกว่า
ไหนวะ ไหนดูซิ
ไม่มาดีกว่าเดี๋ยวค่อยฆ่า โอ้ยเสียงรถ
เฮ้ยมีคนจะบวกกันหรือเป็นทีมวะเนี่ยอ้าวเดินผ่านเฉย
ใครเดินผ่าน
จะมีคนบวกกันแล้วอ่ะภูบวกแล้วบวกแล้ว
ที่ไหนไม่รู้ โอเคเดนมาร์กเร็วมากเลย
deathmatch รอ deathmatch
มาจากไฟ
คลิปนี้น่าจะจบเร็ว
โอ้ยจากไฟขอเถอะขอเถอะ5 วิ15 วิเองแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว วิ่งถึงวิ่งถึง
ของคุณฤทธิ์น่าจะดีอยู่พอสู้ได้ของที่คุณฤทธิ์มีอยู่อ่ะ เฮ้ยหรือเปล่าอ่ะ มาแล้ว
ขนาด 2-1 มันยังแพ้เลย ไม่มีลูกธนูอ่ะ
สวย เนี่ยมี เดี๋ยว หายไปไหนกันหมดวะ
เฮ้ย มันตีหลายนัดเลยโอ้ยอุ้ย อีกคนนึงไปไหนอะ
หลุดด้วย
อ้าว อยู่นี่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงเขาหลุด ก็หาเองกัน มันน่าจะส้มพูลิสอยู่มั้งไม่ก็ อยู่นิ่ง แต่มันน่าจะส้มพูลิสอยู่แหละ
โอเคธนูมีแล้วอะไรจัดครบเรียบร้อยมีดาบไฟไหมมีด้วย เห็นแล้ว
อีกคนอยู่ตรงถนนใหญ่อยู่ตรงแม่น้ำวาร์ปมาแล้ว
ว่ามาอะไรล่ะ
อ้าวไม่ได้วาร์ป อ๋อตีสู้ได้สู้ได้อยู่แล้วสู้ได้อยู่แล้ว เกาะคนละชั้นกันเลย มั้ง โหดูมันปลา
นั่นแหละครับท่านผู้ชมผมชนะอย่างเรียบอย่างขาดลอยเลยก็ขอบคุณด้วยนะครับอย่าลืม subscribe กดไลค์ ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย